สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก บทนำเรื่องเห็นแก่ลูก เป็นบทละครพูดพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระนามแฝงว่า พระขรรค์เพชร เป็นบทละครพูดขนาดสั้นเพียงหนึ่งองก์ ที่มาของเรื่อง บทละครพูดเห็นแก่ลูก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว บทละครพูดที่มาจากตะวันตก แต่เป็นผลงานพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ไม่ใช่การแปล มีที่มาจากที่พระองค์ทรงชอบบทละครพูด และตั้งคณะละครขึ้นเพื่อช่วยอบรมจิตใจของประชาชน วรรณคดีเรื่องนี้เป็นบทละครพูดขนาดสั้น ปมเรื่องไม่ซับซ้อน แฝงด้วยข้อคิด ลักษณะการแต่ง รัชกาลที่ 6 ทรงผูกเรื่องอย่างรัดกุม และดำเนินเรื่องโดยใช้บทสนทนาของตัวละครโต้ตอบกัน ทำให้ทราบเรื่องราวที่ดำเนินไปและทราบเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัว นอกจากนี้ยังทรงบรรยายกิริยาท่าทางของตัวละครแต่ละตัวไว้ในวงเล็บ เพื่อช่วยให้นักแสดงแสดงตามบทได้สะดวกและสมบทบาทยิ่งขึ้น ภาษาที่ใช้ในบทละครนี้ใช้คำพูดง่ายๆ แต่ให้ความหมายคมคายลึกซึ้ง เนื้อเรื่องย่อ นายล้ำผู้เคยทุจริตต่อหน้าที่ กลับมาหาพระยาภักดีนฤนาถเพื่อทวงสิทธิความเป็นบิดาของแม่ละออ ซึ่งปัจจุบันพระยาภักดีนฤนาถได้ชุบเลี้ยงเหมือนบุตรีและกำลังจะแต่งงาน พระยาภักดีเกรงว่าแม่ละออจะเสื่อมเสียและต้องทุกข์ใจ จึงพยายามกีดกัน เมื่อนายล้ำพบแม่ละออ ความดีและภาพพ่อที่แสนดีในใจของแม่ละออทำให้นายล้ำสำนึกได้ และยอมจากไปโดยไม่เปิดเผยตัวตน นิสัยตัวละคร นายล้ำ เป็นคนที่หน้าแก่กว่าอายุ เนื่องจากตัวเองเป็นคนดื่มเหล้าจัด แท้จริงแล้วเป็นบิดาแท้ๆของแม่ละออ แต่ต้องเข้าคุกเข้าตารางเพราะโกง แม้จะมีพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่ในใจรักลูกและพร้อมที่จะเสียสละเพื่อลูก ลักษณะนิสัยตัวละคร พระยาภักดีนฤนาถเป็นเพื่อนกับนายล้ำมาแต่ก่อน แต่ชอบผู้หญิงคนเดียวกันนั่นก็คือแม่นวล ก่อนที่แม่นวลจะสิ้นใจนางได้ฝากลูกสาวของนางไว้ นั่นก็คือแม่ละออ ไว้กับพระยาภักดี ซึ่งพระยาภักดีก็ได้ทำหน้าที่พ่อด้วยความเต็มใจ และรักแม่ละออเหมือนลูกแท้ๆ ลักษณะนิสัยตัวละครแม่ละออ เป็นคนอ่อนโยน เรียบร้อย สุภาพ และมีมารยาทงามสมกับเป็นตระกูลผู้ดี อีกทั้งยังเป็นคนมองโลกในแง่ดี ข้อคิดที่ได้การที่ทำความผิดแล้วสำนึกในความผิด สมควรได้รับการให้อภัย คิดที่ได้ คนที่ทำความดีย่อมได้รับผลดีตอบแทน คนที่ทำความชั่วก็ย่อมได้รับผลความชั่วนั้น ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ